มีดที่ไปลับเมื่อกี้นะครับ ว่าจะถ่าย ความคมให้ดู อันนี้นะครับ แบบนี้เรียกว่า push cut นะครับ เอ๊ะ ความคมมันมีหลายระดับจังเลย การทดสอบความคมของมีดนะครับ ก็คือเริ่มต้นอย่าง slice cut ก็คือทำกันได้อยู่แล้วเนาะ มีดถ้าลับประมาณที่ หนึ่งพันสองร้อย กริดอะไรเงี้ยทำ S cut เอ้ยทำ slice cut ได้ละ แล้วก็ความคมขั้นถัดไปก็คือทำ S cut เมื่อกี้ slice cut นะครับ ต่อมา S cut ก็คือนี่ครับ จะ ปาดลงไปเป็นตัว S อย่างนี้ครับ มีดที่คม ลับที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน กริดเนี่ย จะเริ่มทำ S cut ได้ ทำอย่างนี้นะครับ เป็นรูปตัว S เลย ต่อไปก็คือ push cut push cut คืออย่างนี้เลยครับ ดันออกไปตรงๆ ขาด เช่นกันครับ ดันออกไปตรงๆ ถ้า ลับที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กริดถึง สองหมื่น กริดนะครับ ที่ สิบแปด องศา จะทำ push cut ได้ เดี๋ยวจะจะเริ่มลับ มีดเล่มที่ความคมที่ ทำ push cut เอากระดาษตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูยังไงดีเอ่ย นี่คือความคมที่ สองหมื่น กริดนะครับ ครับ push cut นะครับ ขออนุญาต เมื่อกี้ทำแล้วไม่ค่อยเห็น จับกระดาษอย่างนี้นะครับ จับมีดอย่างนี้ จับแล้วก็ดันออกไป นี่คือ push cut มีดที่คมมากจะทำได้ แล้วก็ ระดับนี้ทั้งโกนขนทั้ง ที่ว่าคมๆอะครับ นี่คือทำได้แน่นอนที่ สองหมื่น กริด สวัสดีครับ